เรามาชมกันต่อนะครับ พี พี ที วี World Class Sport ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียจากประเทศญี่ปุ่นผ่านสามเซตยังไม่จบครับ เราอยากให้จบ สี่เซตนะครับ
ครับ ไม่ต้องการให้มีเซตที่ห้าเป็นเซตตัดสินนะฮะ
เพราะว่ามีมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเซตตัดสิน
เราเจอกับปากีสถานนะครับ เรานำไปก่อน แต่ว่าสุดท้ายมาพลาด
นี่ก็ นี่ก็คล้ายๆแต่ว่าไม่อยากให้ผลเหมือนกับวันปากีสถานเพราะว่าเรานำหนึ่งศูนย์ตอนนี้เรานำสองหนึ่ง
ใช่ ครับ
วันปากีสถานก็แบบนี้เลยนะครับ
แบบนี้เลย นะ
แต่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
ครับ หวังว่าผลมันจะออกมาตรงกันข้ามนะครับเซตที่สามนั้นเล่นกันสามสิบสองนาที
ก็โดยเฉลี่ยวอลเลย์บอลก็จะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นาทีแต่ว่าเมื่อสักครู่มันเป็นดิวส์นะครับ
ครับ ใช่
ก็หวังว่าทีมไทยจะ เรียกความมั่นใจและสมาธิกลับมาให้ดีเหมือนเดิม นะครับวันนี้ดู อัศนพันธ์จันทจร ออกอาวุธน้อยไปหน่อยครับ
ครับ
เพราะตอนจบเซตนี่เห็นมียืดกล้ามเนื้ออาจจะไม่สมบูรณ์หรือเปล่า มีการบาดเจ็บ
มี ครับมีความเป็นไปได้
ครับ คือถ้า เพื่อนในทีมไม่สมบูรณ์ ไม่พร้อมเนี่ยมือเซตก็อาจจะไม่ค่อยแจก นะครับ
อืม ม้วนลงมาช้าไปนิดนึงครับไม่เป็นไรครับ
เสิร์ฟแรกของทีมไทยโดยยศพลออกไปครับ ฮ่องกงได้เสิร์ฟโดย ชิงพูน ยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร ออกเหมือนกัน ลูกปลิวลอยแบบ มีลุ้นนะครับว่า จะมุดม้วนลงหรือเปล่าแต่ว่ามันออกไปเลย
ฮ่องกงที่เสิร์ฟดีๆก็มีชินโตอาวนะครับมี ชุนโฮไทม์
เสียวิ่งมาตั้งให้ชินโตเอา งัดเอาครับแก้ไปก่อนครับอัศพันธ์ ชินโตเอา ติดล็อก วิ่งมาตั้งได้ครับเสียให้ เคาะเอาแล้วครับได้ตั้งนิ่งๆแล้วไม่ได้ตั้งสิครับโอ้โห ว่ามันลึกไปหน่อยโอ้คิดว่าจะได้ฟรีบอลแล้วครับ
ครับ
ลูกมันชิดเน็ตแก้ไขยากเลยครับ
ดูครับจังหวะที่ชัยพัฒน์ ได้มีโอกาส under ตั้งให้กับยศพลที่จะต่อบอลเล่นแต่ว่าลูกมันไปใกล้ตะข่ายเกินครับ
เหมือนตกใจไปหน่อยครับชัยพิพัฒน์น้ำหนักเลยล้น
ครับ
ทำให้เซตไม่ได้เอาถ้าไม่เป็นไรฮ่องกง นำสองต่อหนึ่ง ไม่ข้ามครับเพราะเล่นจังหวะแรกไม่ข้าม ได้ตั้งแล้วครับยศพลเลือกให้อู้หูย โอ้โหเดี๋ยวจะขอเวลานอกเร็วหรือว่าต้องปรับให้ดีครับ โอ้โหผิดกันเลยครับนี่
ครับมาอัศรพันธ์ตั้งใจจะวิ่งวนเข้ามาแทรกตีตรงกลางนะครับแต่ปรากฏว่ายศพลให้ไปหัวเสาดูครับเนี่ยครับคนละทางเลยครับ
โอ้โห โอ้สื่อสารกันแบบผิดพลาดแรงแรง
อือหือ
เอาครับเรียกสมาธิกลับมาได้ก็บอลเร็วนะครับนั่นแหละครับ เสียแล้วเสียไปครับ มองไปที่แต้มข้างหน้า
เล่นดีๆครับวันนี้สำหรับเกริกพงษ์หลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปเนี่ยครับทั้งเกมรุกแล้วก็การบล็อก ฝั่งตรงข้ามนะครับทำแต้มให้ทีมชาติไทย
ดูเสิร์ฟครับของเกริกพงษ์เพ็ญสุข ยี่สิบปีเท่านั้น เสียมองก่อนแล้วตั้งให้จินตัวเอาโอ้โห หนักครับจินตัวเอานี่ตีหนีบล็อกทะแยงด้วย
บล็อกเราเหลือคนเดียวด้วยนะฮะ จะทำให้ชินเอานั้นมีมุมตีเยอะครับเลือกตีมุมฉีก
เป็นคนเปิดบอลแรก ให้เสียไวหยวนด้วย เสิร์ฟครับชินตัวเอา วิ่งมาตั้งให้ชัยพิพัฒน์หลีกทางให้ยศพลที่วิ่งมาเซตครับ
ครับ ยืนรอตี แล้วมีรันเวย์ให้ได้เทคตัวขึ้นนี่ใส่หนักๆแน่นอนเลยครับสำหรับชัยพิพัฒน์นี่ครับ หกมือของฮ่องกงบล็อกไม่อยู่
เสียวิ่งมาเซตกลับหลังให้ตีดักได้เลยครับจักรพงศ์อ้าวเลือกยศพลบอลเร็ว ตีไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ <laughs> ว่าได้แต่ฟาวก่อนแล้วนะครับฮ่องกง
เจอบล็อกใหญ่นะครับ เนี่ยครับชีฟุงรามครับ ขึ้นไปบล็อกแล้วบอลมันไต่หัวเน็ตออกไปนะครับ
อืมมา คือพอเสิร์ฟ ครั้งที่สามนี่ก็จะเพิ่มแรงขึ้นนะครับหลังจากที่ เสิร์ฟคลำเป้าเอาลง ครั้งที่สามก็อยากเสิร์ฟหนักๆนะครับชายพิพัฒน์ ชีฟุงลามเสิร์ฟ โอ้โหนี่ครับมาบ้างมีบ้างครับลูกนี้ ว่า
อืมต้องต้องปรบมือให้ฮะ
ครับ
เนี่ยครับต้องเปลี่ยนวิธีเล่นให้หลากหลายขึ้นเลยครับคู่ต่อสู้เขาจ้องรอบล็อกอยู่แล้วยังไม่พร้อมเท่าไหร่ด้วยฮะ
ก็
เล่นเร็วทันที
คือเพิ่มความระแวดระวังของคู่ต่อสู้ในแต้มต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับ
ออกอืมสองคะแนนติดอย่างนี้สวยครับ
อืมพยายามก็ ภาษากายบอกเพื่อนก็คือว่าเขาผิดพลาดเองครับชิโนไทม์ แล้วบอลรับบอลเสิร์ฟของฮ่องกงช่วง สองสาม คะแนนที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะไม่เข้ามือเซตนะฮะ
ครับ อัศนพันธ์เซิร์ฟเสิร์ฟดี เสียให้ พันครับรอง เลือกบอลเร็วมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ซื้อบล็อกได้ไหมรับได้ครับ จักรพงศ์ครับเซตให้ชัยพิพัฒน์ครับโดนครับโดน โดนชุนไทม์
ครับ แต่นี้ต้องเหนื่อยเลยครับแก้ครับก่อนที่จะมาปิดที่ ชัยพิพัฒน์นะครับตี จากเส้นสามเมตรเลยครับเลือกมุมทะแยงครับ
โอ้ผู้ชมจักรพงศ์ที่เซต มาไกลเลยนะครับบรรจงเซตข้ามมา
ครับ
เสียให้บอลเร็วรับได้อีกเอาแล้วครับปิดเทคนิคทำเอาเป็นแต้มไหมครับชัยพิพัฒน์โอ้โห สวยงามครับแม่ไหล ห้าคะแนนติดนะครับทีมไทยทำได้
อืม ครับ นี่ครับต้องคึกคักหน่อยครับว่า ไม่เหมือนเซตสองครับเซตสองนี่เราหงอยไปนิดหนึ่งแล้วดูครับโอ้โหชัยพิพัฒน์ ขึ้นตีมุมตรงลูกนี้ทะลุ ผ่านไปถึงตัวริเบโรของทางฮ่องกงเลยครับ
มันดูสีหน้าภาษากายนี่ต่างจาก
มาเนี่ยเหนื่อยไหม
ช่วงเทคนิคทำเอาเซตที่สอง
ครับ
ห้าแต้มเขาเนี่ยสี่ลูกเสียเขาทั้งหมดเลย ฮะมันเป็นไปไม่ได้ นะ เปิดมาเขาได้ห้าแต้มเนี่ยเสียเองสี่ลูกนะ
ว่า ห้าแต้มของเรานี่ เสีย
นะลดข้อผิดพลาดหน่อยฮะแก้ไขหน่อยลดข้อผิดพลาดหน่อย
กับเขาทำแต้มไม่ได้เราเสียเองทำนองนั้นนะครับ
ครับ ใช่
พร้อมที่จะพร้อมที่จะบล็อกเอาไม่ใช่ว่าดันทุลังจะไปเสิร์ฟโยนไม่ดีเสิร์ฟยังไงไม่ได้ฮะเคาะไปก่อนแก้ไขก่อน นะไม่ไม่แก้ไขตัวเองแก้ไขตัวเอง
อุ้มพี่บล็อกเข้ามาเอาหยอดนะปล่อยไปเลยถ้ามันตีทัดก็
อย่าผ่อนเล่นอย่าผ่อนนะเล่นน้ำมันฮึกเหิมอย่าผ่อนนะ
บอลหนักปล่อยไปเลย
นี่แหละครับ
ดึงสติตัวเองหน่อย สมาธิไปไหนสมาธินะ
ความฮึกเหิมครับ
ครับ
คือบางครั้งภาษากาย ที่เรา กระตุ้นตัวเองเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้นั้น ก็อาจจะ หงอยๆได้เหมือนกันนะครับอย่างน้อยก็ต้องคึกคักไว้แหละครับ
ใช่ ไม่งั้นเกมมันก็จะเหนื่อยตามที่ ร่างกายเรา สั่งเอาไว้นะฮะ
ครับ เปลี่ยนมือเซตครับเอา ชีวิงลามชีวิงลาวลงมาครับแทนเสียวายหยวน อาสนพันธ์เซิร์ฟ ล้น โดนครับ เสิร์ฟดีครับอาสนพันธ์บีบให้เขารับล้นข้ามมาเลย
นี่แหละครับบอลแรกของทางฮ่องกงเริ่มที่จะเป๋นะฮะ ตัวเซตต้องเล่นยากครับและจังหวะนี้จีทัศน์เองก็ขึ้นไปเคาะไม่แรงเลยครับ เอาแน่นอนฮะ
นิดเดียวครับ อาสนพันธ์เสิร์ฟจะให้เบียดเส้น ทางฝั่งขวาของฮ่องกง ก็
ออกแบบมีลุ้นฮะ
ครับ ก็ผ่อนคลายหน่อยนะครับ
ครับ
นำอยู่สามคะแนน ก็จะได้รับเสิร์ฟขอให้รับเสิร์ฟมาด้วยครับ
ครับ
ชีวิงเหลาเสิร์ฟ หกต่อเก้า
เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาให้ได้แล้วกันครับ
เอาละครับสมบูรณ์แล้วอย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์แม้ว่าจะตีไม่ค่อยถนัดหน่อย
ครับ ก็ประณีตตั้งแต่การรับบอลเสิร์ฟของอาสนพันธ์แล้วนะครับรับดีจริงฮะ คะแนนนี้ และเอกวีเองก็ตีอาจจะติดบล็อกหน่อยแต่ว่าด้วยความแรงครับเด้งไปไกล
เสิร์ฟครับเอกวีไทยนำฮ่องกงสิบต่อหก ที่ต้องวิ่งไปตั้งแก้ไขครับตีแก้ไขแล้ว เลือกครับ ให้ข้างหลังชัยพิพัฒน์มานี่ตีไม่หนักครับ
อืม
ตีทะแยงตีเล่นทางก็มี
นี่แหละครับก็ผลมาจากการที่บอลแรกของฮ่องกงเขาไม่ดีครับทำให้เราได้เปลี่ยนจากรับมาเป็นรุกแล้วก็เป็นแต้มโดยชัยพิพัฒน์ครับ เซตบอลโค้งหลังมาให้แล้วโอ้โหเหมือนจะโหนโหนนิดๆครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับโหนเท่าไหร่แต่ได้แต้มเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยม
มาเลยครับพอนำห้าคะแนนคาราบาวมาเลยครับบัวลอย
早兩人早兩人佢點都扭咗過嚟呢邊，得唔得？你完成攔網，你係一上去就擺手完成攔網，一
<laughs>
ยิ่งเพิ่ม
上去擺手完成攔網，得唔得？
ความคึกคักให้กับทีมด้วยนะครับเพลง
ใช่
接接發球放膽少少，俾即係食個波耐少少，
ในสนาม
ก็อาจจะทำให้
掂個波耐少少，有個控制先，好嘛？
นักกีฬาไทยของเรานั้นฮึกเหิมขึ้นมานะครับ
放膽去做，放膽去做。
หวังอย่างนั้นนะ จุโนไทม์เครียดแล้วครับ ตัวหลักตัวสำคัญของฮ่องกง
ลิเบโร่ของเขาไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่หมายเลขแปดครับปัก
ครับ
ไฟโช ของเรามีจักรพงศ์ที่บางครั้งนี่ช่วยทีมได้นะครับทั้ง เป็นมือตั้งจำเป็นนะครับทั้ง under ทั้งเซต ครับอย่า เกือบจะแย่งกันได้ยกให้สูงเพื่อใช้พัดตีประคองก่อนเอาแล้วครับได้ตั้งเอาไปชะงักนิดนึงไม่ต้องแรงครับไม่ต้องแรงมากโอ้โหแต่ว่าเขารับได้ ตั้งให้ลึกไปหน่อยเอ้า
อืมเราฟาวครับกินชัดฟาวสารภาพเลยครับ
ฟาว นะครับปักไฟเชานั้นตั้งไปลึกแล้วนะครับล้นแล้วแต่ว่า อืม มันโดนเสาอากาศคือโดนบล็อกเราแล้วไปโดนเสาอากาศกลับมาลง ก็เท่ากับบอลสุดท้ายนั้นโดนเรานะครับโดนกิติทัศน์
โอ้โห
เผลอ โอ้โหเสิร์ฟมุดลงเร็วมากครับ โอ้กลับมาเสิร์ฟดีครับฮินชิลาม
เราคิดว่าเขาจะเสิร์ฟแรงครับดูครับอัศนพันธ์ถอยลึกครับเนี่ยครับพอเขาเสิร์ฟแล้วขยับถอยก็คือไม่เห็นบอลด้วยแหละครับ เพราะว่ายินชิลามนั้นเสิร์ฟมาในทิศทางที่มีเพื่อนร่วมทีมนั้นยืนบังอยู่สองคนนะ
คือเห็นบอลนี่มาถึงตัวแล้วครับมันมุดลง
ครับ
ตัดสินใจ ตัดไฟแต่ต้นลมเลยนะครับขอเวลานอกครับโค้ชชิติรัตน์
ยัดได้ยัด บัด ฮะ โอเค ตั้งสติดี บอลไม่เข้าอ่ะ
นี่ครับมาคุยกับอัศนพันธ์เลยฮะ
พร้อมกันที่พร้อมกันที่ ไม่หลังทำไม่หลังดีแล้วโอเคแล้ว
ให้กำลังใจกันแล้วก็
ทำให้เข้าจังหวะไปว่าแปะได้อะไรได้นะ
มี ติวเข้มพิเศษด้วยนะครับ
ไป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 นิดเดียว
ครับอย่าแกว่งแล้วกันครับสถานการณ์ของเรากำลังดี ในเซตนี้นะฮะ
ยังนำอยู่ครับเรารับเสิร์ฟสวยๆก็ได้บุกได้แต้ม แปดต่อสิบเอ็ดฮ่องกงตาม
ขอให้เปลี่ยนเสิร์ฟให้ได้ก่อนแล้วกันครับ
มาครับรับเสิร์ฟนิ่มๆอีกครั้งครับยศพลเลือกโอ้โหเลือกเล่นเอง ว้ายศพลเลือกเล่นเองแต่ว่าบอลมันหล่นลงมาต่ำไปหน่อยครับ
ครับ
ถ้าสูงกว่านี้นี่ก็มีโอกาสพอเข้าซ้ายพอดีนี่ครับ โอ้โหติดแถบครับ
น่าเสียดายฮะเรามีโอกาสที่จะได้ บุกเขาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าผิดพลาดเองครับแต่ก็ยังนำอยู่สองคะแนนนะ
อืมมั่นใจครับพร้อมใจกันตะโกนว่าออก
มามีเสียงอย่างนี้เขายังชั่วฮะ
แต่ว่าต้องออกจริงเลยครับเช็คกันช่วยกันเช็คเลยครับ
ครับ
ยศพลเสิร์ฟ นำสามคะแนน สูงโอ้โห ว่าให้ไปที่ชุนไทม์
เราเหลือบล็อกเดียวเลยนะครับกิติทัศน์คนเดียวครับคุณธรรมมีมุมตีให้ผ่านเยอะฮะ เสิร์ฟพงบล็อกกลางของเราคิดว่า เขาจะโยนมาทางขวาของเรานะ
สิบต่อสิบสองฮ่องกงตามไทยอุ้ย โอ้โหเสิร์ฟดีครับมา นี่คงเสิร์ฟเขาหลากหลายนะครับโอ้โหนี่ครับ
ครับ
อือหือถ้าปล่อยก็ก้ำกึ่งว่าจะออกหรือลงมันทะแยงนะครับ
ครับ ลูกนี้บอลส่ายค่อนข้างเห็นชัดเจนเลยนะ ต้องแก้เรื่องการรับบอลเสิร์ฟไปได้ครับอย่าตกใจฮะ
อืมลูกพุ่งต่ำมาก อ่า เขาจะ เสิร์ฟแบบแจกไปขวาทีซ้ายทีนะครับเมื่อสักครู่จะเสิร์ฟทางตรง ครับมาดูกิตติทัศน์นวดดีเซิร์ฟ ล้นเลือกสามจังหวะดีกว่าครับยศพลให้ โอ้โห
เนี่ยครับชิโนเอาเขาจับจังหวะทิศทางการตีบอลของชัยพิพัฒน์ได้นะครับนี่บล็อกติดมือเนี่ยสามแต้มเห็นเห็นแล้วนะครับจากการตีบอลของชัยพิพัฒน์ ต้องต้องเปลี่ยนทางนะครับสำหรับชัยพิพัฒน์เวลาที่ขึ้นไปแล้วเจอกับทางชินโตเอา
โอ้แต้มใหญ่เขาเลยนะครับเราต้องเรียกสมาธิกลับมา รับเสิร์ฟนะครับออกอ้าว ได้หายใจโล่งๆหน่อย
ครับต้องบอกว่าค่อยยังชั่วเลยนะ
โอ้โห
เวลาที่ชินทางชุนธรรมเสิร์ฟแล้วเขาเสิร์ฟเสีย
พอวนไปถึงเขาเสิร์ฟนี่ <laughs> เพราะที่ผ่านมาในเซตที่เราแพ้นี่เขาเสิร์ฟดีแล้วเรารับไม่ได้ครับ มาดูเกริกพงษ์เสิร์ฟบ้างครับอันนี้เสิร์ฟแน่นอนอยู่แล้วครับเกริกพงษ์ ยังอยู่แก้ก่อนครับตีแก้ข้ามไปแล้วมาซื้อบล็อกเอา ชี้ให้ ชินตัวเอา
เลือกตีมุมตรงนะฮะ บล็อกเราขึ้นไปบล็อกนี่ถือว่าบล็อกเล็กนะครับ ชัยพิพัฒน์ร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรนะฮะ ขึ้นไปบล็อกนี่ทำให้ มุมตีของชิโนเอานั้นมีเยอะครับขึ้นคนเดียว
แล้ววนมาเป็นชินตัวเอาเสิร์ฟด้วยครับ ต้อง สมาธินะครับในการรับเสิร์ฟของชินตัวเอา
ครับ ต้องลุ้นนะให้เสียไปเลยหรือไม่เรารับเสิร์ฟให้เนียบนะฮะ
แม่จัดให้เลยครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับคุณไพโรจน์บอกว่าเสิร์ฟให้เสียไปเลย
สิบห้าสิบสามเรานำสองแต้ม
ชี้ให้ข้างหลังตีออกไหม ออกครับโอ้ปิด technical timeout ได้สวยครับ นำสามคะแนนสิบหกต่อสิบสาม
ก็นี่ครับใกล้จะเข้าสู่ปลายเซตแล้วเรานำสามแต้มแบบนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ของทีมไทย ดีขึ้นเยอะเลยครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนี้
ชัก
ประเทศไทยของเราก็จะ
เบอร์สิบแปดมีสามเมตรหลัง
มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลใน
ขึ้นล็อกตรงบอลนะมันตีเข้าในอยู่แล้วนะถ้าตัวกลางไปไม่ทันถ้ามันเดี่ยว
สองทัวร์นาเมนต์ใหญ่สองรายการติดเลยนะครับ
ถึงฉีก
นั่นคือ พี พี ที วี วอลเลย์บอลสโมสรหญิงเอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ดตุลาคมนี้
เฮ้ยบล็อกแน่นอย่าลืมนะบล็อกแน่น
และวันที่แปดถึงสิบห้าตุลาคมก็เป็นรายการ
บล็อกแน่นมีหยอดนะไปลองด้วยอะไรด้วย
พี พี ที วี วอลเลย์บอลสโมสรชายเอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้นิดเดียวน้องนิดเดียวนิดเดียว
ซึ่งก็จะแข่งกันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนครราชสีมาครับ
ก็ ถือว่าเป็น พี พี ที วี World Class Sport อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่ามีฟุตบอล ลีกใหญ่ให้ชม ตามปกติอยู่แล้วนะครับ MotoGP ก็ ทุกสัปดาห์ที่มีแข่งขันก็ชมกันสดๆ บอลไทยลีกก็จะเริ่ม ที่ พี พี ที วี นะครับ
ครับ
ฟุตซอลชิงแชมป์โลกก็มีให้ชมกันช่วงเวลานี้ ถือว่าต่อเนื่องตลอดเดือนกันยายนถึงตุลาคมนู่นเลยครับ สิบหกต่อสิบสาม ไทยนำฮ่องกง ยอดรองได้แล้วครับมาถึงยศพลให้ข้างหลังอุ้ย กระโดดไม่ได้แล้วครับมาอยู่ในเส้นสามเมตรครับต้องขอข้ามรองอีกทีหนึ่ง ยศพลครับ เซตให้อัศพันธ์ตี โอ้โหไม่ทัน เทมาอยู่ข้างหน้าหมดครับ
เรามีโอกาส ได้บุกเนี่ย
จาก
จะให้เล่นสามเมตรกลางแต่ว่าผิดจังหวะกันไปเองก่อนหน้านี้ครับ
ครับ ทำให้กิติทัศน์ไปอยู่ในในเส้นสามเมตรแล้วมันโดดไม่ได้นะครับ
ครับ
ยังอยู่ จักรพงศ์รับให้อัศนพันธ์หยอด หยอดลูกนี้สุด สุดๆครับอัศนพันธ์พอตีนี่มีโอกาสติดบล็อกเลยนะครับ
ใช่
ถือว่า
มุมค่อนข้างจะแคบมากแล้วนะครับก็ถือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับเนี่ยครับ เลือกหยอดหลังบล็อกแล้วน้ำหนักยอดเยี่ยมจริง
สิบเจ็ดต่อสิบสี่ เสาแทรกมาเลยครับ ดูเหมือนจะผิดพลาดแต่ว่าไม่ใช่เลยนะครับโอ้โหเซตลูกนี้
ครับ
หนักช่างทอง โอ้โห
อูชิลามนะครับรับแล้ววนมาตีหัวเสานี้โอ้โหหักข้อมือตีแน่นอนมากครับ หนักจริงฮะ
ต้องอย่าให้เข้ามาใกล้นะครับต้อง ช่องว่างต้องสามคะแนนตีแก้ไขครับเอ้าใช้เท้าแล้วไม่ได้ใช้เท้าจะให้เกี่ยวขึ้นมาแต่ว่าไม่โดน ทำให้สามคะแนนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เขามาสองเราหนีไปเป็นสาม
ที่สำคัญมีโอกาสได้เสิร์ฟ พยายามเสิร์ฟถ้าเสิร์ฟตัดเกมรุกของฮ่องกงได้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับ
เอกวีครับเสิร์ฟ ฉีมาให้ผิดจังหวะหรือเปล่าของเราเล่นจังหวะสองแม่มันล้นมานิดๆนะครับถือว่ายศพลนี่เลือกเล่นช็อตที่ถูกต้องเลยครับ
โอ้ โอ้โหน่าใจหายอ่ะดูครับเอกวีรับลูกนี้เกือบจะล้นอยู่แล้วครับต้องต้องชมยศพลครับแก้ไขสถานการณ์ได้เก่งจริงครับจังหวะนี้
เพราะถ้าเซตที่เขาเซตไม่ถนัดแน่ตัวอาจจะ
ครับ
แรงเฉื่อยจะปิด โดนตะข่าย
ใช่
ทำให้บังคับลูกลำบากด้วยโอ้โห แม่ไปกลับสองคะแนนเลยนะครับ
ครับค่อยหายใจคล่องคอนะฮะแบบนี้นำอยู่สี่แต้มนะฮะ
保持住喺呢度咧，喺上面膊頭上面保持住個拱啫嘛。好啦，之之前嘅嘢唔講住，而家之後，OK，升四號位唔使太出，果斷少少，早啲去攻咗個波去先，
สำหรับทีมที่ ไม่ได้เข้ารอบไปลุ้นแชมป์คือไม่ได้เข้ารอบแปดทีม
得唔得？而家快攻邊個喺前排啊？阿緊喺前排嘛？阿wing 可以多用第二時間
ก็จะมีอันดับเก้าถึงสิบสองสิบสามถึงสิบหกนะครับ
放膽啲去搶波啊！
ครับ
ทีมที่เข้ารอบไปแพ้ในรอบแปดทีมรอบน็อกเอาท์ก็จะมีชิงอันดับห้าถึงแปด
อ่าก็พอลูกเสิร์ฟของฮ่องกงไม่ทำงานเนี่ยทีมไทยเราก็เล่นได้ง่ายขึ้นครับ
ฉีตั้งข้างหลังบล็อกได้อีก ยังอยู่แล้วให้ข้างหลังเสิร์ฟรองนี่ครับแต่ว่า เกี่ยวได้ under ให้ โอ้แม่มือเซตของเราทำงานได้ยอดเยี่ยมยศพลที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับ
ครับ
สูงกว่ามือตบในทีม
<laughs> ไม่แล้วดูจังหวะที่กิติทัศน์ under มาให้ลูกนี้เกือบจะล้นข้ามไปแล้วยศพลใช้สองมือ
อืม
ก็ถือว่าเยี่ยมครับเพราะว่าถ้ายันกันเนี่ยเราสองมือเนี่ยแข็งแรงกว่าอยู่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบต่อสิบห้านำห้าคะแนน ฉีมาตั้งให้ขึ้นบล็อกได้อีกโอ้โห แม่ยินชุลามไม่ทำงานแล้วตอนนี้
ครับ เจอยศพลครับมาทั้งขึ้นทำแต้มแล้วก็บล็อกจังหวะการตีของยินชูหลามได้นะครับสองคะแนนติดเลย
นำหกคะแนนครับ ตอนนี้สลับกันได้แต้มก็ไม่เป็นไรครับเรา ถึงยี่สิบห้าก่อนแน่ๆเอาครับเขาได้แต้มแก้ตัวได้ครับยินชุลาม
ก็เกือบจะบล็อกสำเร็จเหมือนกันครับทีมไทย ติดบล็อกแต่ว่ามันครูดลงในแดนเราเนี่ย สิบหก ยี่สิบเอ็ด
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับยัง ผ่อนเกมไม่ได้ครับอุ่นใจไม่ได้ในการรับเสิร์ฟ รับเสิร์ฟได้ รับแล้วขึ้นมาตี ล็อก แม่กำลังจะเข้าล็อกของกิติทัศน์เลยนะครับรับเสิร์ฟแล้วขึ้นตี
นี่ครับรับแล้วก็วนไปตีฉีกเข้าในแล้วครับแต่ว่าก็ยังไปติดมือของหยินชุนคูนครับ
ขอเวลานอกไหมครับหรือ ขอเวลานอกครับทีมไทย ต้อง ตัดเกมเลยครับเบรกเกมของฮ่องกง
เคลียร์ให้ได้นะเคลียร์มาเลยให้ได้ฮะ อย่ายืนปักหลักรับขยับด้วยอะไรด้วย ฮอตบอลฉากสวยได้ได้
ปักหลักเหมือนกับเท้าตายนะครับต้องย่อต้อง
เอาให้ไปไปแลกไปแลกไปแลกไปเอาได้
เหมือนถ้าเป็นนักมวยก็ต้องมี footwork เลยครับ
อ่า
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ สี่คะแนนเก็บให้ได้สี่คะแนนเองไม่อยู่หรอก
ต้อง ออกไปนี้ต้องรีบเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาเป็นของเราให้ได้เสิร์ฟเร็วเลยนะครับ
ให้บอลแรกมั่นใจรับนะบอลแรก ไป
รับบอลเสิร์ฟให้เนียบไว้ก่อน สรุปพุ่งลงไปนี้ก็ทำให้การบล็อกของเราเหนียวแน่นขึ้นนะ
ฮ่องกงเซิร์ฟนะครับโดยจินชุนลาง รับได้นะครับยศพล หันมา นิ่งเลยครับทำแต้มได้ครับเกริกพงศ์
ครับ นี่ครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ได้รับประสบการณ์ในระดับชิงแชมป์เอเชียนะ
ยศพลเสิร์ฟ ฉีตั้งข้างหลังโน่นครับบล็อกโอ้โหติดเต็มเต็มครับมาสองคะแนนจาก เล่นบอลเร็วของเกริกพงศ์แล้วมาบล็อก
อือหือ ก็ชุนถามนะครับขึ้นหัวเสาลูกนี้ก็ตีมาจะใส่เต็มวงเหมือนกันครับป้าแต่ว่าติดมือของกิติทัศน์ครับ
ติดบล็อกของกิติทัศน์นะครับเมื่อสักครู่เอาครับ นำห่างๆอย่างนี้ตีออกไปอีก โอ้โหแต้มมาไหลช่วงท้าย match point ครับเจ็ด match point เลยของทีมไทย
ครับ นี่แหละครับพอลูกเสิร์ฟของฮ่องกงเขาเสิร์ฟไม่ได้
อืม
ไทย รับบอลเสิร์ฟได้ดีเข้ามือเซตนะฮะ
ครับสวนทางกันเลย มันสวนทางกันเลยนะครับเขาเสิร์ฟไม่ค่อยดีเหมือนเซตที่สองแล้วเรารับเสิร์ฟดีขึ้น
ใช่ครับ
ก็กลายเป็นอย่างนี้นะครับ ปิดเลยไหม รับได้ด้วยวิ่งมาย้อนกลับไปอาครับ ซื้อซื้อบล็อก ของทีมไทยครับ สองคนบล็อกได้รองเอาแล้วครับได้บุก จบไม่จบครับกิตติทัศน์ แหม นิดเดียวครับไม่เป็นไร
<laughs>
ได้บุกแต่ว่าเขาก็บล็อกอยู่ เรายังมีเวลาเลือกทำอะไรได้นะครับ
ครับ
ในการที่จะปิดแมตช์ให้ได้
อืมครับเพลมจะเลือก เปลี่ยนมาตีมุมตรงนะครับกิติทัศน์เมื่อสักครู่ จากก่อนหน้านี้ตีมุมฉีกแล้วไปติดมือของทางชีลงคูณ
ดูครับ อายุสิบแปดลงมาเสิร์ฟครับงายุชุง เรารับเสิร์ฟดีแล้วนะครับเซตนี้ รับเสิร์ฟดีแล้วเราก็ต้อง หยอดมามันผิดจังหวะไปหน่อย บล็อกได้ไหมออกครับเขาจัดการให้เราเรียบร้อยเลยครับ
ว่าเราก็ผิดพลาดเองแล้วนะครับจากจังหวะที่จะเล่นบอลเร็ว สุดท้ายแก้ไขสถานการณ์ไปกลายเป็นซื้อความผิดพลาดจากคู่ต่อสู้ได้ถูกต้องนะ ไม่เสียเองไว้ก่อนครับ ทีมไทยก็เอาชนะไปได้ในที่สุดนะครับ สามต่อหนึ่งเซต
เซตที่เราชนะมีเซตนี้นะครับที่ ทำแต้มห่างหน่อยครับห่างกว่า เซตหนึ่งและเซตสามที่ เราทำได้นะครับ
เซตแรกนั้นเราชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง นะครับ เซตที่สองเป็นฮ่องกงพลิกสถานการณ์มาชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด นะครับ ในขณะที่เซตที่สี่นั้น ต้องเล่นกันถึง ดิวส์นะครับ แล้วเราเอาชนะไปได้ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด มาเล่นกันถึงเซตที่สี่นั้นเราชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด